สวัสดีครับ คุณที่เกิดในราศีพิจิก ดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญก้าวหน้า ขยับขยายต่อเนื่องจากหลายๆปีที่ผ่านมา จะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตา ถ้าคุณรู้ว่าคุณขยันแล้วรวย ฟันธง ผมต้องบอกเลยเรื่องขยันแล้วรวย เพราะมันไม่ใช่แปลว่า ความขยัน เป็นหนึ่งในอิทธิบาทสี่คือ หลักของความสำเร็จตามหลักพุทธองค์ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาไอ้ข้อแรกเลยก็คือวิริยะ ถ้าใครไม่มีข้อแรกเนี่ยรวยยาก ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ในทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร ดาวอังคารดวงดังกล่าวนี้ โคจรวิปริตบ้าง เดินหน้าบ้างถอยหลังบ้าง ตามหลักโหราศาสตร์ ในลำดับของหลายปีที่ผ่านมา แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวอังคารโคจรเป็นจังหวะจากคนไม่มีวิปริตเลยตลอดทั้งปี จึงเป็นจุดที่ชาวราศีพิจิกถ้ารู้ว่าถ้าดาวประจำตัวคุณโคจรในตำแหน่งแบบนี้อย่างนี้ คุณขยันแล้วดีลงล็อกรวยฟันธง มุมของดวงดาวเนี่ยปรากฏชัด ผมจึงชี้แจงแถลงไข ในโอกาสที่มีความเป็นไปถึงจุด ในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ อย่างนี้เป็นวาระมงคล ประการแรกการเรียนการศึกษา ดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในมุมที่ดีต่อดวงชะตาเป็นหนักหนา วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนา ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นปทุมเกณฑ์จร และอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จึงค่อยล่วงย้อนกลับมาอีกที แปลว่าชาวราศีพิจิกนี้ มีนาถึงกันยาขยันอ่านเขียนเรียนศึกษาสอบสำเร็จสมปรารถนาฟันธง จังหวะที่ไม่ใช่ก็ขยันมากกว่าเดิมหน่อยเป็นร้อยเท่าพันทวี เรื่องการงานในดวงชะตาเห็นได้ชัดเจนว่าที่ผ่านมามีเกณฑ์ดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลง แปรผันแปรปรวน เพราะราหูเล็งดวงชะตาเป็นมุมดวงชะตาแตกก็ได้ ได้กีตะเกณฑ์ก็ได้ กีตะสัตตะต้อง ภูมิเมน นะ อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ ราหูเป็นสัตตะเล็งชะตา จะมีมหามงคลแก่ดวงชะตาให้มียศ ถึงพญาเป็นการใหญ่ มีทรัพย์สมบัติที่มากมายโบราณแจ้งแถลงไขแต่การมาแปลว่าการนี้มันไม่ได้มีพญา มันไม่มียศตำแหน่งแบบแต่ก่อนแต่แปลว่ายศตำแหน่งเราวัดทางทรัพย์สินที่ความมั่งคั่ง แปลว่าหมายถึงว่าคุณที่เกิดในราศีพิจิกถ้ารู้อย่างนี้นั้นนับตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีที่แล้วจนถึงปีนี้ทั้งปีแล้วต่อไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงเดือนมีนาคมชาวราศีพิจิกตะลุยขยันมุ่งมั่นและตั้งใจความรู้ความสามารถประสบการณ์จะนำให้สู่ที่ขึ้นที่สูงในตำแหน่งในโอกาสในทรัพย์ในความมั่นคงและความมั่งคั่งแต่จะต้องมีจุดหักจุดพลิกจุดเปลี่ยนอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการยุบเลิกการยุบเลิกย้ายแล้ว เริ่มต้นใหม่ ทำแบบนี้เกิดสิ่งแบบนี้แล้วอย่าเศร้าใจดีฟันธง พันดวงชะตาชาวราศีพิจิกคุณเจอหรือยังเจอต่อหรือยังทุกข์หรือยังตกงานฉับพลันหรือยัง ถ้าเจอแล้วไม่ต้องกลัวรีบฟื้นฟูกำลังใจ และกลับมาลุยใหม่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจะไปสู่ความมั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนวงการบันเทิงดารานักแสดงมหาชนงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศในประเทศซื้อมาขายไปงานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตวิญญาณการแสดงความเป็น actor ในตัวในตนความเป็นนักการตลาดรับรองว่าจะมีมุมที่ประสบความสำเร็จ อันนี้ฟันธงเลย เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มีมุมของดวงชะตาที่มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่และเป็นความมั่นคงเชิงขยับขยายที่มีโอกาสได้ในทรัพย์สินโดยเฉพาะตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมไปถึงยี่สิบแปดกันยายนเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าในภพพันธุ ซึ่งแปลว่าทรัพย์สินหรือความมั่นคงและเจ้าเรือนภพพันธุก็ไปโคจรเป็นเจ็ดได้กีตะสัตตะต้องนะภูมิเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้แปลว่ามหามงคลโชคมหามงคลชัยราศีพิจิกต้องไหว้เทพพระราหูทรงครุฑที่ไหนภาคเหนือไปวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชอยู่ที่ตำบลปากนคร ภาคอีสานวัดสารนนครศรีมาโคราชภาคกลางอยู่ที่ศิวสถานรัชดาลาดพร้าวตรงสี่แยกเลยไปสักการะหารูปราหูเหรียญราหูมาบูชาติดตัวประจำตนลูกนี้เป็นพระราหูเนี่ยเป็นมหามงคลเสริมดวงชะตาราศีเพราะปีนี้ราหูให้คุณเป็นองค์เกณฑ์กับดวงชะตาต้องมีท่านไว้บูชาและจะเป็นมงคล เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินดูและปีนี้ถ้าเกิดขยันไม่งอมืองอเท้าลุยกล้าลุกลุยสู้ สำเร็จ ผมก็รอดู พี่สาวที่น่ารักของผมคนหนึ่งพี่ม้าอรนภาเกษดีอยู่ราศีนี้แหละ ทีนี้ปีที่ผ่านมาแกมีจุดเปลี่ยนงานแต่แกยังไม่ท้อถอยตะลุยไหว้พระทำบุญคนที่มีความรู้การศึกษามากๆนะประสบการณ์มากๆนะอะไรที่มันล้มได้มันลุกได้มันลุกเร็วเลยนะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งการลุกฟื้นของชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทุกคนผมให้กำลังใจลุกแล้วฟื้นพี่เบิร์ดธงชัยเนี่ยก็พิจิกนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกราศีเนี้ยเป็นราศีที่ never die จะพูดให้ฟัง ราศีพิจิกนี่ never die เพราะเป็นราศีมรณะของดวงโลกดวงเมืองและประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าต้องรู้ตัวก่อนว่าดวงชะตาจะพลิกฟื้นเพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวโคจรมีจังหวะจากคนตลอดปีตั้งแต่ต้นปีเป็นเกษตรปลายปีก็เป็นเกษตรแปลว่ามั่นคง ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมั่นคงรู้ตนรู้ตัวนะบุญกุศลรู้ทั่วประสบการณ์จะช่วยหนุนนำเกื้อกูลต่อดวงชะตาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัวความรักเนี่ยเป็นจุดที่มีสิทธิ์ที่จะดีและร้าย ถ้าใครไม่ใช่มันจะจบ ใครใช่มันจะได้เจอ แต่มันก็มีจุดวัดและยาวๆไกลๆว่าถ้าใช่ปีนี้ปีหน้ายาวๆไปอีกประมาณสัก สามสี่ ปีข้างหน้าใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นดูยาวๆไกลๆเพราะราศีพิจิกเป็นหนึ่งราในราศีที่จะมีความอาภัพเรื่องความรักกันพิจิกมีนสามราศีนี้ต้องเข้าใจนะครับว่ามีอย่างนี้ คู่รักคนรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ทำอาหารเก่งเป็นคนมีดนตรีศิลปะในหัวใจรู้เอาไว้เป็นฐานนะครับในรายละเอียดต้องไปเจาะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับศิษย์ หกสิบอรหันต์นะครับที่เรือนพญาโหราธิบดีที่วัดเจ้าอามหรือจะติดต่อกลุ่มโหราศิษย์ฟันธงก็ได้อยากรู้ว่าใครดูเป็นอย่างไรติดตามชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีที่ Facebook Fanpage โหรฟันธงรักเลขานิเทศจะมีคำตอบตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ยจะมีสิทธิ์มานั่งพยากรณ์ดวงชะตาไลฟ์สดนะครับหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับที่ Facebook โหรฟันธงรักเลขานิเทศเอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลสุขภาพชาวราศีพิจิก สุขภาพแข็งแรงดียกเว้นคิดมากเครียดประสาทต้องรีบเปลี่ยนแปลงชีวิตเดินทางเปลี่ยนที่อยู่ย้ายที่ขยับขยับขับเคลื่อนอย่าตกอยู่บนภายใต้ของแรงกดดันของดวงดาวที่เล็งชะตาย้ายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจะดีขึ้นเอาละครับสิ่งที่เป็นความร้ายความน่ากลัวในดวงชะตาไม่สิ่งไม่ปรากฏที่เป็นจุดพังทลายก็ขอให้ชาวราศีผ่านพ้นพบแต่สิ่งดีๆสิ่งที่จะเป็นมงคลบุญเสริมดวงชะตาราศี อย่าลืมนะครับชาวราศีพิจิกดวงดีผมแนะนำต้องไปทำบุญที่วัดบ้านเด่นพระครูบาเจ้าเทืองซึ่งเกิดวันเสาร์คู่มิตร เป็นวันเกิดคู่มิตรของพระราหูที่เล็งชะตาเป็นองค์เกณฑ์ วัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทำบุญใหญ่นะเททองหล่อพระที่วัดบ้านเด่น ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วัดพระครูบาเจ้าเทืองร่วมบุญสร้าง มหาวิหารหลวง หาโอกาสไปสักการะเทพพระเสาทรงเสือร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดเจ้าอามและบูชารูปหล่อเหรียญพระเสาทรงเสือไว้เป็นมหามงคล ไปร่วมบุญสร้างหอสวดมนต์กับวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เป็นบุญสร้างนะ เป็นมหามงคลบุญสร้างที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเป็นมหามงคลบุญเป็นมหามงคลโชคแล้วก่อนออกจากบ้านเจรจาความกลัวผิดพลาดใช้สีผึ้งมหามงคลสุดยอดสีผึ้งเสริมดวงชะตาราศีขอให้คุณที่เกิดในราศีพิจิกโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตลอดไปสวัสดีครับ